สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ My Motorway วันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้าง Motorway ทั้งหมายเลขหกและหมายเลขแปดหนึ่งซึ่งตอนนี้การก่อสร้างงานระบบเริ่มแล้วค่ะ นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้วกรมทางหลวงและกลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ ได้ร่วมลงนามสัญญาการให้เอกชนร่วมลงทุนในการดำเนินงานและบำรุงรักษา โอ แอนด์ เอ็ม ซึ่งเป็นการให้เอกชนร่วมลงทุนตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยปัจจุบันในส่วนของโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาได้เริ่มงานเคลียร์พื้นที่เก็บค่าระดับพื้นที่เพื่อนำไปออกแบบและอยู่ระหว่างถมทรายบริเวณพื้นที่ก่อสร้างด่านวังน้อย พื้นที่ก่อสร้างด่านหินกอง และพื้นที่ก่อสร้างด่านปากช่อง ส่วนพื้นที่ก่อสร้างด่านขามทะเลสออยู่ระหว่างเคลียร์พื้นที่ สำหรับด่านที่เหลือปัจจุบันได้เข้าทำการสำรวจทำวงรอบแล้วโดยจะก่อสร้างครบทุกด่านภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ส่วนโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรีปัจจุบันได้เริ่มงานเคลียร์พื้นที่และเก็บค่าระดับพื้นที่เพื่อนำไปออกแบบบริเวณพื้นที่ก่อสร้างด่านบางใหญ่ และด่านกาญจนบุรี จากนั้นจะเข้าดำเนินการบริเวณพื้นที่ก่อสร้างด่านที่เหลือต่อไป โดยกรมทางหลวงจะพิจารณาเปิดใช้ Motorway ทั้งสองสายทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงที่ก่อสร้างแล้วเสร็จก่อนเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้าง Motorway ทั้งหมายเลขหกและหมายเลขแปดหนึ่งจากเราได้เป็นระยะเลยนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ